สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่คือเก่าคือเดิมค่ะ พี่น้องมื้อนี้มีข่าวมาแจ้งพี่น้องอีกแล้วค่ะ จุดกำเนิดเนาะค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนาะค่ะน้องอิงอายเนาะค่ะอีหล่าน้อยเนาะค่ะน้องอายเนาะค่ะแห่งบ้านหมอลำเสียงวิหคเนาะพี่น้องวัยเพียงแค่11ปีค่ะพี่น้องที่บอสนกเนาะค่ะหรือพ่อนกเนาะค่ะเพิ่นก็ไปรับมาเนาะค่ะ มาเป็นลูกในบ้านเนาะค่ะมาเป็นหว้าในสวนเนาะพี่น้องมาเดินตามความฝันเนาะพี่น้องจากเด็กน้อยเนาะค่ะคนหนึ่งที่มีน้ำเสียงเนาะค่ะสุ้มเสียงที่ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะช่วยเป็นแรงเชียร์เนาะค่ะแรงใจสนับสนุนน้องอิงอายเสียงวิหคเนาะพี่น้องน้องอายเนาะค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะก็เอาภาพน่ารักน่ารักเนาะค่ะของอีหล่าเนาะค่ะน้องอายเสียงวิหคมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนันแหน่เด้อค่ะพี่น้องสิพาเนาะค่ะไปนั่งหน้าร้านหน้าจอเนาะค่ะรับชมน้อง